สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
มีผู้ชมไหมวันนี้
ยังเพิ่งเริ่ม stream จ้าหนาจ้าหนา ชิตโยซิเปตเฮเปเจ continue โอ้ยวันที่3นะครับ สวัสดี สวัสดี จ้าหนา เอ๊ะเล่นไงนะ Find Sea People Artifact โอ้ได้เลยลงเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอดูโทรศัพท์แป๊บ Weapon Shop Close Weapon Shop มีอะไรให้ซื้อ Not enough Material แต่เรามีแล้วหรือเปล่า iDiver เราตังไม่พอนะ ไม่พอเลยนะ Air Tank เฮ้ย อันนี้ดี เอา อันนี้เอา ต้องใช้ เลย เอา เราจะดำน้ำได้อย่างลึกขึ้น To do อ๋อ อันนี้ก็เคลียร์หมดแล้ว มันมีอันนี้ปะ ไอ inventory เรา mail VIP visit คือหยังวะ อ่ะ ออกไปก่อน แล้วดูของไงอ่ะ ตุ๊กตุนด้วย ไอ้ กระเป๋าเราอ่ะ ดูกระเป๋าไม่ได้อ่ะ หรืออันนี้ ไม่ <coughs> ไม่ดูก็ได้ บรุม ซึม เออ เอ้ย อ๋อ โอเค อันนี้ไงมีปืนแล้ว เอ้ย มันเปลี่ยนใหม่นี่ใช่ไหม มันแดชไงวะ โอเค เอ้ยอะไร บัก Armor box immediately อ๋อ Refill of your gun currently use โอเค ขอลองหน่อยได้ไหม ปัง โอ้โห อิว ตัวเล็กเหรอ ตัวเล็กยิงไม่โดน ยิงไม่โดน เอ้ยมันยิงยากจังวะ แล้วลองไปเติมดิ อ๋อ เก็บแล้วเก็บเลยด้วย แล้วหาย อันนี้เหรอ โอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว นี่ โอ้ย ไอ้เอ้ยไม่โดน เย้ย ตายป่ะ ตาย นี่ สู้เหรอสู้เหรอ นี่ ไปไม่ได้ นี่ ไปไหน เอาเรียบร้อยฮะ อุ้ยตัวใหญ่ เอ้ยมันให้หาอันนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้คือ refill วะใช่ไหม เอ๊ะไม่ใช่เหรอ ชิ้นส่วนปืนใช่ไหม โอเค บูปิ้น เก็บไปด้วยเก็บไปด้วย มันบอกว่าต้องลึก70 เมตรใช่ เดี๋ยวก็เจอ ปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกไม่โดนมันดีหรือไม่ดีวะไอ้ปืนบ้าเนี่ย เอ้ยมันไม่ตาย มันไม่ตาย เอ้ยติดมุม อีแน่ ได้ละ เอาบลา เอาบลา ไม่ตายได้ไง ปลาสีส้มเอาใหม่ดิ นี่แน่นี่แน่ ไปไหน ไปไหน มันถึกอยู่อะเนี่ย เขาแครอท เอ้ยเก็บนี่ก่อนอันนี้สำคัญ โอเค I think that's the one กลับมาที่เรือ ฉันจะรอนะ ชิบหายแล้ว ซุปบอสเหรอ กระสุนกูยิงหมดละ ไม่สู้จริงเหรอปลาหมึกนี่ โอ้โห จะได้ไปทำซูชินี่ นั่นอะไรวะ ต้องกลับเรือเดี๋ยวนี้เลย สู้แม่งเด้ กลัวอะไรอ่ะ โอ้ อะ underwater scooter เก็บนี่ก่อน ล้อเลียน เออ เออ อะไรอ่ะ running out of air เติมดิวะ โอ้นี่เรียบร้อย อันนี้อะไร คือ อ๋อ เอาตีเงี้ย เก็บ lead ore containing lead used to craft weapon โอเค อุ้ยกุ้งกุ้ง กุ้ง มัน เอาไม่ได้วะ เป็นฉากเฉยๆ ถึกจังวะ ไอ้แครอท เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดแล้ว เอาตัวใหญ่เลย ซิลาแคนบ่วะ โอ้ไม่เอาตัวนี้ดิ ตัวนู้นตัวนู้น เอ้ยมัน โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ อ๋อไม่ถึง นี่แน่ ไอ้กูจับอะไรไม่ได้สักตัวเลย